สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาพบกับครูเตยในวิชาดนตรีนะคะ ในครั้งนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับเพลงปลุกใจและเพลงสอนใจนะคะ ซึ่งก็เป็นเพลงที่มีความสำคัญต่อสังคมไทยนะคะ เพราะว่าช่วยปลุกจิตสำนึกให้รักชาติ แล้วก็เตือนสติตนเองให้ปฏิบัติตนอย่างถูกต้องนะคะ อันดับแรกนะคะ เพลงปลุกใจนะคะ เพลงปลุกใจนะคะ ก็จะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อสร้างความรู้สึกให้ฮึกเหิมนะคะ แล้วก็สร้างกำลังใจให้แก่ผู้ฟัง จังหวะทำนองเพลงส่วนมากก็จะมีลักษณะที่หนักแน่นนะคะ เร้าใจ แล้วก็เนื้อเพลงสื่อความหมายให้เกิดความรู้สึกรักชาติ และความเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะ ตัวอย่างเพลงปลุกใจนะคะ อย่างเช่นเพลงเราสู้นะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเพลงเราสู้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะคะว่าเขาร้องยังไงแล้วมีทำนองยังไงนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้า ที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ค่ะ ก็เป็นตัวอย่างเพลงปลุกใจนะคะ ชื่อว่าเพลงเราสู้นะคะ ซึ่งความหมายและความสำคัญของเพลงนี้นะคะ ก็คือ บรรพบุรุษของไทยเราเนี่ยที่ยอมสละชีพเพื่อป้องกันแผ่นดินให้เราได้อยู่อาศัยกันจนทุกวันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ คนไทยทุกคนจึงควรรักชาติ หวงแหนแผ่นดิน และพร้อมในการสู้เพื่อปกปักรักษาประเทศให้คงอยู่ต่อไปนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นความสำคัญของเพลงเราสู้นะคะ นักเรียนรู้หรือไม่คะว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชนิพนธ์เพลงปลุกใจอะไรบ้าง ซึ่งเพลงนี้ก็ รัชกาลที่เก้าของเราก็เป็นคน แต่งไว้นะคะ พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในการพระราชนิพนธ์เพลงต่างๆ รวมถึงเพลงปลุกใจด้วย ซึ่งเพลงปลุกใจที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เนี่ย ก็มีหลายเพลง ได้แก่เพลงเกิดเป็นไทย ตายเพื่อไทย แล้วก็เพลงเราสู้ แล้วก็เพลงความฝันอันสูงสุดด้วยนะคะ อ่ะ ลองมาตอบคำถามข้อนี้กันสิคะเด็กๆ อ่า เป็นข้อความนะคะ เป็น เป็น เป็นเนื้อเพลงยกมาหนึ่งท่อนนะคะ เขาบอกว่าเยาวชนนั้นเป็นไทยทุกเมื่อ จะอยู่เหนืออยู่กลางหรือทางใต้ จากเนื้อเพลงเยาวชนไทยที่กล่าวไว้ในข้างต้นมีความหมายตรงกับข้อใด อ่า จากข้อความที่คุณครูกล่าวมาเมื่อกี้นี้นะคะ มีความหมายตรงกับข้อใด กอไก่ เยาวชนที่อยู่ท้องถิ่นต่างๆทุกคนถือเป็นคนไทย ขอไข่ เยาวชนที่เป็นคนไทยจะกระจายกันอยู่ทั่วประเทศ คอควาย เยาวชนที่อยู่ท้องถิ่นต่างๆมีสัญชาติไทยทุกคน งองู เยาวชนที่อยู่ท้องถิ่นต่างๆมีอิสระเสรีกันทุกคน เด็กๆคิดว่าคำว่าเยาวชนนั้นเป็นไทยทุกเมื่อ จะอยู่เหนืออยู่กลางหรือทางใต้ อันนี้มีความหมายตรงกับข้อใดคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือเยาวชนที่อยู่ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยทุกๆคนก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันใช่ไหมคะ อ่ากอไก่นั่นเอง ต่อมาเพลงสอนใจนะคะ เพลงสอนใจนะคะ เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อให้ข้อคิดแล้วก็คติสอนใจ ผู้ฟังเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เนื้อเพลงส่วนมากเนี่ยก็จะมีความหมายที่ต้องการสื่อให้เห็นถึงการปฏิบัติตนที่ถูกต้องนะคะ เตือนให้ระวังในเรื่องต่างๆ แล้วก็สามารถนำไป ปฏิบัติตนให้มีความสุขแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเพลงที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรม นำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรม ของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกกลัวมัวเมาเคล้าไป บางคนระอาว่าเหตุไฉน ทำดีแต่จนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า อย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่ จิตใจ เหนือสิ่งใด ล้ำค่า เพราะความทุกข์ความสุขใดเป็นที่ใจใช่ที่ตา อย่าพะวงหลงลืมตน ทำดีทุกทีต้องมีผลดี โดยทั่ว ก่อกรรมทำชั่วได้ชั่วตอบแทน ทุกคน คนดีรักดีโชคดีมีผล คนชั่วชั่วโฉดเช้าชน ไม่พ้นผลกรรมซ้ำเติม ทำดีทุกทีต้องมีผลดี โดยทั่ว ก่อกรรมทำชั่วได้ชั่วตอบแทน ทุกคน คนดีรักดีโชคดีมีผล คนชั่วชั่วโฉดเช้าชน ไม่พ้นผลกรรมซ้ำเติม
อ่าจากเพลงที่ให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเขาสอนอะไรเราบ้างคะ ใช่แล้ว เขาก็สอนให้เรารู้ว่าทำดีย่อมได้ดีใช่ไหมคะ ทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว อันนี้ชื่อเพลงเขาก็บอกตรงๆอยู่แล้วเนาะ อ่า เพลงสอนใจนั้นก็คือเพลงที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการให้คำสอนแนะนำให้กับผู้ฟังนั่นเอง ว่าสิ่งไหนดีถูกหรือผิดควรหรือไม่ควรทำนะคะ อ่า ส่วนเพลงปลุกใจก็คือเพลงที่มีความหมายโน้มน้าวจิตใจให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรักและความสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นคนในชาติหรือในองค์กรต่างๆนะคะ ส่วนเพลงสอนใจนั้นก็เป็นเพลงที่ให้คำสอนให้คำแนะนำกับผู้ฟังนะคะ เด็กๆแยกให้ออกนะคะ สำหรับการบ้านนะคะ เพลงปลุกใจเพลงสอนใจเนี่ยมันก็จะมีอยู่มากมายเลยนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะเลือกร้องเพลงที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็บอกความหมายของเพลงนั้นมา แล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ